ซื้อมาหรือว่าใครมาให้
บาร์บีคอนซื้อมา
เขาบอกน้องน้องน้องทับทิมไปไหนรออยู่
อ๋อ กำลังเร่งทำงานอยู่ค่ะ แวะมาทักทายก่อนก็ได้
เออ
อ่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวเขาเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเอาละเมิดอะไรอ่ะพี่โดน
ไหน คืออะไรอ๋อ
มีเนื้อหาโปรโมทที่ไม่เกี่ยวข้องกับสินค้า
นี่ไง
เอ้าเห็นสินค้าไม่ได้
ใช่
แล้วเอามาให้ไม่รู้เรื่อง
เห็นสินค้าไม่ได้ลืมไป
โอ้ย ไม่ค่อยชอบผมทรงนี้เลยอ่ะ มันยังไงไม่รู้อ่ะดูแปลกๆไหม
อืม
ดูมันรู้สึก ไปแล้วนะ
ไม่เจอ
น้องทับทิมเข้าไปในบ้านแล้วครับ กำลังเตรียมตัวกับคุณแม่ ไปอัดรายการก่อนนะครับวันนี้วันพระนะครับวันพระก็ขอฝากให้ทุกคนนะครับจิตใจกันร่มๆนะครับ คิดดีทำดีพูดดีนะครับและสิ่งดีๆเนี่ยมันจะเข้ามาหาตัวเรานะ พยายามชื่นชมคนอื่นเยอะๆ ใครทำดีก็ขออนุโมทนาสาธุเขานะครับ
โดนี้หล่อจริง
ในบวรพุทธศาสนาเนี่ยแค่คิดดีนะครับคิดดีเท่านั้นเองนี่ก็คือบุญแล้วนะบุญบุญบุญนี่คือบุญเลยนะครับคิดดีเนี่ย แต่ถ้าใครคิดไม่ดีเนี่ยก็เป็นบาปแล้วนะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงบอกนะครับว่าบุญเนี่ยมาอยู่ภายใน ทานเนี่ยอยู่ภายนอก บุญ ทานมันเป็นของคู่กันเราไปทำบุญที่วัด เราไปถวายข้าวไปถวายของถวายวัตถุต่างๆให้กับวัดวาอารามต่างๆเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า ให้ทานไม่ใช่ไม่ใช่บุญนะครับไม่ใช่เป็นบุญทุกคนจะติดว่าเออไปทำบุญไปทำบุญไปนู่นไปนี่ทำบุญตลอดจริงๆแล้วคือเป็นทานนะครับเป็นทาน แต่บุญเนี่ยมันเกิดจากข้างในในความรู้สึกข้างในนี่คือตัวบุญล้วนๆที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่งสมาธินะครับนั่งสมาธิแล้วตรัสรู้ ของพระองค์เองก็จากการ รู้ถึงภายในนะครับว่ามันมีจิตที่ว่างเปล่าไม่คิดสิ่งใดไม่อะไรต่างๆคือมันโล่งโปร่งสบายนี่คือตัวบุญล้วนๆทำไมท่านถึงได้ กำชับพวกเราให้นั่งสมาธิสมาธิสมาธิ คือนี่คือบุญการสร้างบุญและบารมีนะครับ คนที่ไปทอดกฐินผ้าป่าไป ถ่ายชีวิตโคกระบือปล่อยปลาในวันเกิดอะไรต่างๆนี่คือทานทั้งหมด อยากจะทำบุญปุ๊บกลับมาที่บ้าน นั่งสมาธินะครับนั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยคือสร้างบุญ คนเรา หามาได้เงินทองหามาได้ บ้าแต่ทำงาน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 โดยที่ไม่แบ่งเวลา ทำให้ตัวเองเนี่ยมีบารมีหรือว่ามีบุญที่อยู่ในตัวนะครับ ก็คือการนั่งสมาธิ พวกนี้จะช่วยเราได้นะพวกนี้จะช่วยเราได้พวกนี้ สิ่งพวกนี้ผมเชื่อนะครับว่าสิ่งที่เราทำการสร้างทานสร้างบารมีสร้างอะไรต่างๆเนี่ยจะช่วยเป็นเกราะป้องกัน เป็นเกราะนะไม่ใช่เกาะนะเป็นเกราะป้องกัน สิ่งที่ไม่ดีที่จะเข้ามาอยู่ในตัวเราเนี่ยให้จากหนักมาเป็นเบาได้ เห็นคนอื่นทำดีเราก็ต้องชื่นชมนะครับพลอยโมทนาสาธุไปด้วย เราก็จะได้ส่วนแบ่งมานิดนึง แต่ถ้าเห็นคนอื่นเขาทำความดีไปอิจฉาเขานู่นนี่นั่นไปคอมเมนต์ด่านู่นนี่นะโอ้ยตรงเนี้ยนั่นน่ะคือ บาปล้วนๆตายไปคุณจะต้องได้รับสิ่งเนี้ยติดตามไปด้วย นะครับ คนคิดดีทำดีทำบุญบารมีหน้าตาเขาย่อมผ่องใสเป็นสุข คนที่คิดไม่ดีคอยแต่อิจฉาคนอื่นคอยแต่คอยไปวิพากษ์วิจารณ์ไปนินทาคนอื่นหน้าตาจะหมองคล้ำหน้าตาจะไม่มีความสุข สังเกตได้เลย นะครับวันนี้วัน ทำสวนะเป็นวันพระก็ขอให้ทุกๆท่านที่เข้ามา สวัสดีกันทักทายกันวันนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขนะครับไปที่ไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ คิดสิ่งหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกๆท่าน ที่เข้ามานะครับ ตอนนี้กี่คนแล้วเนี่ย
แปดสิบเก้า
แปดสิบเก้าคน
เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่
ขอบคุณครับอู้ให้มาอีกแล้ว ผมเองไม่ค่อยไม่ไม่รู้เลยวิธีการไลฟ์สดหรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้ไม่เคยไม่เคยเลยครับก็มีเนี่ยคุณ ไอโกหน้าวังเนี่ย ไปไหนมาไหนเนี่ยก็คอย เราก็จะเลยเข้ามาพูดมาทักทายเป็นโดยปริยายนะครับแต่ก็โอเคครับก็มีความสุขดีได้อ่านคอมเมนต์ต่างๆ วันนี้วันที่หกนะครับวันที่หกเห็นกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณครับให้มาอีกแล้ว วิทยาเขาประกาศว่า ประเทศไทยเริ่มเริ่มนะครับเริ่มที่จะร้อนเข้าเขตสูงสุดแล้วนะครับ อุณหภูมิก็น่าจะเลยสี่สิบนะครับน่าจะเลยสี่สิบ หลายจังหวัดทางภาคเหนือภาคอีสานนะครับ ทางกรุงเทพมหานครก็สูงสุดก็อยู่ประมาณสามสิบกว่าประมาณสามสิบเจ็ด สามสิบแปดนี่ก็ถือว่าร้อนมากนะครับเพราะงั้นก็ดูแลตัวเองกันด้วยด้วยดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ เชิญนี่คืออะไรเขามาถึงใครเชิญอะไรใคร
อ๋อแบบมันขึ้นจะมาให้เหมือนให้เราเชิญเขามาคุยกับเราอะแต่ไม่ต้องเชิญ
อ๋อ เห็นเขียนมาเชิญนู้นเชิญนี้เชิญคนนั้นเชิญคนนี้ก็คือไม่เข้าใจว่า คือ เราต้องเชิญอะไรแล้วเข้าร่วมแล้วนี่หมายถึงว่าเขาเข้ามา เข้ามา
ใช่มาเข้ามาร่วมกับเราที่ดูเรานะ
มาดูแล้วเหรอครับ
เข้าร่วมแล้วเข้าร่วมเป็นทีมเดียวกับเราที่เขาส่งอันนี้ให้พี่อะ นราธิวาสสามสิบสองเนี่ย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะไปที่จังหวัดนราธิวาสนะครับไปกับพี่บินบรรลือฤทธิ์ ไปเอาลูกอินทผลัมแห้งนะครับเอาลูกอินทผลัมแห้งไปให้กับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในจังหวัดนราธิวาสที่ชาวมุสลิมหรือนับถือศาสนาอิสลามนะครับพี่บินกับทีมงานแล้วมีผมไปด้วยนะครับจริงๆน้องจะไปด้วยแต่พอดีบังเอิญว่าติดงานของประเทศมาเลเซียอยู่นะครับก็เลยไม่ได้ไปร่วมไปแจกนะครับมีผมกับพี่บินไป
ไปอำเภออะไรครับ
นะครับไปที่จังหวัดนราธิวาสเอา อินทผลัมแห้งเนี่ยไปแจกจ่ายให้กับ ผู้ที่ถือศีลอดนะครับหรือว่าเดือนรอมฎอนนะครับของศาสนาอิสลาม
เขาถามว่าอำเภออะไร
น่าจะไปอำเภออะไรนี่ผมไม่ทราบแต่รู้จักรู้ว่ารู้แต่ว่าไปที่จังหวัดนราธิวาสครับ
ขอบคุณครับสำหรับของขวัญ ถามว่าพี่บินหรือพี่ชัย <laughs> เราเอาเองครับ ผมว่าถ้าพี่มีหนวดมีเขาแยกไม่ออกแน่เลย
พี่โอ้ยจะไปสู้พี่บินก็ได้ไงพี่บินเขาหล่อกว่าเยอะ พี่บินเขา บึก <coughs> มีหลายมีหลายรายการเลยนะครับที่มาเชิญให้ไปร่วมรายการนู้นรายการนี้บางทีบางบางครั้งเนี่ย เราก็ปฏิเสธนะครับปฏิเสธไปเพราะว่าถือว่า อย่างคดีของน้องแตงโมอย่างเงี้ยนะครับหลายรายการเลยอยากจะให้เราไปร่วมไปพูดไปวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆผมถือว่า ผมพูดไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับคือไม่ได้ว่าเล่นตัวหรืออะไรนะครับก็ต้องขอโทษทางรายการด้วยนะครับที่โทรมาทุกวันเนี่ยอยากจะให้ออก คือไม่ได้เล่นตัวหรืออะไรแต่สิ่งที่ผมพูดไป ตาม หลายๆช่องทางนะครับแล้วก็โล่งใจคือได้ไปพบกับ ดี เอส ไอ นะครับ ดี เอส ไอ ไปให้ข้อมูลเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วก็ถือว่าจบนะครับผมก็ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปให้หรือวิพากษ์วิจารณ์กับคดีนี้อีกนะครับเพราะว่าต้องให้เป็น เป็นไปโดยที่เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ เขาดำเนินการต่อนะครับเดี๋ยวอีกไม่นานนะครับเราคงจะรู้ว่าคดีนี้จะจบลงยังไงนะครับถ้าผมเชื่อมั่นในคุณอาสนธินะครับอาจารย์ปานเทพนะครับคุณอัจฉริยะแล้วก็นายแพทย์ธวัชชัย แล้วก็มี อีกหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาต่อสู้กับคดีของน้องแตงโมนะครับ ผมเชื่อว่าความยุติธรรมเนี่ย มันน่าจะเกิดขึ้นกับน้องแตงโมได้แล้วนะครับ เรามีเงื่อนงำมาตั้งแต่ตอนแรกเลยแม้กระทั่งตอนนี้ได้ตัดสินอะไรกันไปแล้วก็แล้วแต่นะครับสามปีที่ผ่านมา สิบปีก็ยังไม่สายนะครับถ้าความยุติธรรมมันเกิดขึ้น ขอให้ผู้ที่ได้กระทำกับน้องเนี่ยได้รับโทษ ใครก็แล้วแต่ที่มีส่วนรู้เห็นกับการจากไปของน้องแตงโมเนี่ยขอให้คนเหล่านั้นเนี่ยกฎแห่งกรรมได้ตามมา ได้ตามมาทันนะครับได้ตามมาทันแล้วก็เอาคนพวกนี้มา รับโทษให้ได้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ เจ้า <coughs> ไม่รู้เป็นไรเป็นคนที่ชอบร้องเพลงนะผมเนี่ย ชอบร้องเพลงมาก ไป แจกของแจกอะไรเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย <coughs> ร้องบ่อยมากจนกระทั่งคุณบินบรรลือฤทธิ์เนี่ยบอกผมว่าบ้าร้องไปไหนเพลงอ่ะ <laughs> แล้วสุดท้ายอะไรรู้ป่ะเขากลับมาร้องตาม <laughs> เขากลับมาร้องตาม <laughs> เพราะ เพลงเนี่ยเสียงเพลงเนี่ยมันไปทำให้ เราเนี่ย มีความสุขแล้วก็ไม่เครียดคนอื่นได้ฟังแล้วเขาก็ไม่เครียดใช่ป่ะการร้องเพลงเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่บางครั้งเราก็ต้องรู้จักกาละและเทศะด้วยในการร้องไม่ใช่ใครเขาเศร้าอยู่ใครเขาอะไรอยู่กำลังดราม่ากันอยู่เราไปร้องพงร้องเพลงมันก็ไม่ใช่ใช่ป่ะเราร้องเฉพาะตอนที่เราเออทุกคน อารมณ์ดีทุกคนบางที มันตึงเครียดมันตึงเครียดจากสถานการณ์ โดยรวมหรือสถานการณ์ ที่อยู่รอบตัวเนี่ยมันพาให้ตึงเครียดเราก็ต้องทำให้มัน ไม่เครียดก็คือการร้องเพลงเขาจะได้ผ่อนคลายได้ จะฟังเพลงอะไรไหมครับ อยากฟังเพลงอะไรไหม อยากให้ร้องเพลงอะไรหรือว่าไม่ร้องจะดีกว่า ขอร้องเพลงบ้างสักเพลง
ขอสักหนึ่งเพลง ฟังค่ะเราดูลิขสิทธิ์ น้องไปภูเก็ตวันที่สิบสามพี่ พี่
ฮะ
น้องไปภูเก็ตวันที่สิบสาม
สิบสอง
งานอะไรพี่
ไปสิบสองงาน คุณหญิงมุกกับคุณหญิงจัน
อ๋อพี่ไปปะ ไปดิ
โอ้มีขอมาแล้วเรียกพี่ได้ไหม <coughs> เรียกพี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนมหมื่นห้า ถ้าเรียกอา ลดมาห้า พันเรียกลงเลิกกัน ไม่ให้สักพันแน่นอน อยากขอร้องโอ้ย ผมที่ขาวเหมือนดังดอกอ้อโดนต่อมันต่อย ขอบตามันย้อยไม่ค่อยพักผ่อน เต็ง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  เรียวแรงดีไม่มียอย่อนแน่นอนควันตา กินกล้วยน้ำว้าเครื่องหวี ทุกวัน แต่แต่แต่ แต่ เกิดนานไป นี้ หัวใจยังหนุ่มกระช่วยกระชม ชะกัน อยู่ได้เพียงแค่สามหมื่นวัน ท่านยมบาลจะให้ไปไหน ก็ไม่ไป แต่แดงแต่แดง แต่แดงแดงขออนุญาตกินน้ำก่อนแดง แดง อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่ฝืนใจเอาหน่อยคนหนุ่มเลือน้อยขอ กำลังใจ ถ้าเรียกลุงเรียกตาที่ไรหัวใจจะวายแทบหมดความหมายของชายชาตรี แต่แดงแดงมันขึ้นอะไรอีกแล้วอะละเมิดลิขสิทธิ์
เอา
อะไรกินน้ำไม่เห็นมียี่ห้อ
เออกินน้ำไม่มียี่ห้อเดี๋ยวผมลงไลฟ์แล้วขึ้นใหม่นะครับแป๊บหนึ่ง
ทำไมอะ